สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกครับผมวันนี้ผมมาเป็น skin ใหม่ใน ROV นะครับเป็น skin สลิมต้มยำกุ้งครับเรามาแล้วก็ต้องแข่งกินกันหน่อย
แข่งกินกับพี่พีชอีทแหลก
ถูกต้องฮะเราจะมีต้มยำกุ้งเป็นวัตถุดิบที่ผมและใจร้าวจะต้องแข่งกินกันเราจะมีตัวอักษรของสลิมคือ S L I M Z นะครับใส่ลงไปในหม้อต้มยำกุ้งอ่ะลุย
โอ้โหกุ้งเป็นกุ้งเยอะจริง
ตักขึ้นมาไว้ในนี้ถ้าไม่เจอก็ต้องกิน
เฮ้ยผมเจอผมเจอผมเจอตัวหนึ่ง
จริงจริงมะเนี่ย
เจอตัว N ไม่เกี่ยวเลยอ๋อตัว Z
อ๋อมันกลับหัวโอ้
กลับหัว
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจอว่ะ
เฮ้ย
เจอตัว M ตัว M หนึ่งตัว Z หนึ่ง
เฮ้ยผมเจอแล้วตัว I ครับได้ตัว I ได้ตัว I มา
เฮ้ยเจอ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 ตัว I
โอ้ยผมอินเลยพี่กินไม่ไหวแล้วกินไปตั้งเยอะหาก็ไม่เจอแล้วดูพี่พี่กินปุ๊บ
โอ
พี่ยัง้ดูชิวเลย
เฮ้ยผมเจอแล้ว
อะไรวะ
เจอตัว S เจอตัว S
เฮ้ยผมเจอของผมตัว L คนเดียวพี่ไอ
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาอะเฮ้ยเจอแล้วตัว S ครับผม
เจออะไรอะ เอ้ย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  โทษว่ะมันติดอยู่กับในผักว่ะ
โอ้ พูดจบปุ๊บตักติดปั๊บโอ้
เอ้ยเออเออจริงจริงจริง เอางี้ไหนๆก็แพ้แล้วใช่ป่ะพี่ให้ skin สลิมต้มยำกุ้งปลอบใจไปแล้วก็คนดูนะสามารถไปรับ skin สลิมต้มยำกุ้งได้เลยนะครับผมเข้าไปรับได้เลยเข้าเกมเลย
เข้าเกมเลย